เอาล่ะสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวตัวละครใหม่นะครับนั่นก็คือคุโรซากิ อิจิโกะในเวอร์ชัน Hollow ร่างสมบูรณ์นะครับตามที่แจ้งไปไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะว่าอิจิโกะเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาไม่ใช่เป็นตัวละคร limited นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เปิดไม่ได้เขาไม่ต้องเศร้าใจไปนะเดี๋ยวอนาคตเพื่อนๆอาจจะได้จากตั๋วฟรีนะแล้วก็ไอ้พวกตัวละครที่ไม่ได้เป็นตัวละคร limited เนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะมีแบบพวกกิจกรรมแจกตั๋วอะไรพวกเนี้ยนะที่แบบมีโอกาสได้ตัวละครพวกนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปรอลุ้นกันในอนาคตก็ได้นะครับสำหรับคนที่เพชรหมดนะอย่าเพิ่งเศร้าใจไปนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปเริ่มเนื้อหากันก็ต้องขอขอบคุณคุณพีทด้วยนะครับที่ได้ให้ ID นี้มายืมรีวิวอิจิโกะนะครับขอบคุณมากจริงๆนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อมูลตัวละครกันเลยนะครับในส่วนของข้อมูลตัวละครของอิจิโกะเวอร์ชันนี้นะครับอิจิโกะเนี่ยจะเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็แน่นอนติด Hollow เข้ามาด้วยนะครับออกแบบเป็นตัวละครสีฟ้าสาย skill ค่า SP ที่เลเวล200เนี่ยอยู่ที่925 หน่วยซึ่งถือว่าสูงเลยนะครับนอกจากนี้ตัวของอิจิโกะยังเป็นผู้สังหารหน่วยศูนย์อีกด้วยนะครับสามารถตีหน่วยศูนย์ได้แรงขึ้นนั่นเองนะในส่วนของลิงก์ที่อิจิโกะได้รับนะครับจะเป็นในเรื่องของลด cooldown skill อยู่ที่ 12% นะแล้วก็เมื่อตีใส่ตัวละครที่ติดอ่อนแรงอยู่นะครับ damage จะแรงขึ้นอีก 30% นะก็เป็นเงื่อนไขที่สามารถใช้งานได้กับอิจิโกะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวของอิจิโกะเนี่ยมีทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแรงอย่างง่ายอยู่แล้วนะครับและในส่วนของความสามารถต่างๆที่อิจิโกะได้รับนะครับอย่างแรกเลยนะอิจิโกะเนี่ยเป็นผู้ทำสถานะแบบ plus นะเป็นสถานะอ่อนแรงแบบ plus นะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับและในส่วนของ skill passive ที่อิจิโกะได้รับนะครับลบเฉินบวก1ครั้งนะความกว้างของ skill กว้างขึ้น 20% ไม่สนใจการกาศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูอีกด้วยนะครับและในส่วนของ ability ที่เจ้าตัวได้รับนะครับอย่างแรกไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลย 100% นะไปยืนแช่ได้ทุกบ่อเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเบิ้ล hit skill ให้บวก2แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาอิจิโกะไปลงคอนเทนต์ตีกิวนะครับจะกลายเป็นบวก3ทันทีสำหรับเบิ้ล hit skill นะครับยืดเวลาถ้าลดความสามารถนะอันนี้มันจะเอาไปใช้กับถ้าไม่ตายนะเพราะว่าถ้าไม่ตายของอิจิโกะเนี่ยเป็นการทำศัตรูให้ debuff นะศัตรูที่ถูก เมื่ออิจิโกะกดถ้าไม่ตายเนี่ยจะโดนหรือไม่โดนไม่รู้นะแต่ว่าตัวละครทั้ง map เนี่ยจะถูก debuff นะครับซึ่งไอความสามารถนี้เนี่ยมันจะทำให้การ debuff อยู่นานขึ้นนั่นเองแต่จริงๆคือมันต้องโฟกัสอะไรมากถ้าเกิดศัตรูถูก debuff เนี่ยผมเชื่อว่าเจออิจิโกะกดไปนะกด skill ดอก2ดอกก็หายแหละ <laughs> ยืดให้มันติดนานไปก็เท่านั้นนะเพราะยังไงเดี๋ยวอีกฝ่ายก็ตายง่ายอยู่ดีนะครับเบิ้ลฮิตถ้าไม่ตายบวก1นะแล้วก็เมื่ออิจิโกะเนี่ยทำศัตรูติดสถานะผิดปกติจะติดนานขึ้น5วินาทีนะพร้อมกับเพิ่มโอกาสให้ศัตรูที่เป็นเผ่ายมทูตติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นนะแน่นอนว่าอิจิโกะ killer หน่วยศูนย์นะครับไอหน่วยศูนย์เนี่ยมันก็ติดเผ่ายมทูตอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นหายห่วงนะครับ เพิ่มความแรงในการโจมตีระยะไกล 10% นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปตีเป็นกิลจะบวกเป็น 30% แทนนะลดค่าป้องกันศัตรูด้วยนะครับหลังจากที่ศัตรูถูกการโจมตีจากท่าไม้ตายของอิจิโกะเนี่ยจะถูกลดค่าป้องกันถูกลดเกราะเข้าไปนั่นเองนะอิจิโกะนี่ได้ทั้งลดค่าป้องกันได้ทั้ง debuff ผมบอกเลยว่าบอสยุ่ยเป็นกระดาษ <laughs> โดนทำให้ตายทียุ่ยเลยกด skill สัก skill 3ทีเดียวก็น่าจะหายเลยมั้งนะอิจิโกะนะครับยังมีความสามารถในการทะลวง super armor อีกด้วยนะครับไอพวกบอสตีกิล wave 4ขึ้นไปนะหรือว่าบอสใน Limit Breaker Quest เนี่ยมันจะมีในส่วนของ super armor นะอิจิโกะตีทะลุไปเลยนะครับและตัวของอิจิโกะติด super armor มาเองด้วยนะทำให้เจ้าตัวเนี่ยเวลาโดนโจมตีจะไม่ล้มไม่ชะงักนั่นเองนะครับ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารให้ 30% นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปลงคอนเทนต์ตีกิลก็จะเป็น 50% นะแล้วก็สุดท้าย Boost SP 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งนะถ้าเกิดตัวของอิจิโกะทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับก็ภาพรวมนะครับ ability ของอิจิโกะเนี่ยจะโดดเด่นในการตีกิลแต่ถามว่าไม่ตีกิลเก่งไหมผมมองว่ามันก็ยังอยู่ในระดับเก่งระดับมาตรฐานนะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยตัวนี้เนี่ยมันต้องตีกิลนะที่เหลือง่อยคือคุณดูความสามารถมันนะความสามารถมันก็ โดดเด่นในยุคนี้นะครับมันไม่ได้อ่อนแอนะสามารถไปเล่นคอนเทนต์อื่นๆก็ได้เช่นกันสำหรับอิจิโกะในเวอร์ชันนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเรามาดูในส่วนของแนวทางการอัพต่างๆของอิจิโกะกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเรามาดูในส่วนของคัมภีร์ก่อนนะอิจิโกะเป็นสาย skill แน่นอนขึ้นต้นด้วย SP นะครับช่อง 2 เอาเป็น FCS ช่อง 3 เอาเป็น ATK นะปิดท้ายช่องที่ 6 เป็น SP คุณจะได้ความแรงของอิจิโกะให้มันแรงที่สุดเลยนะครับและในส่วนของเครื่องประดับที่ผมแนะนำนะครับเหมือนเดิมสาย skill นะเน้นในเรื่องของ ความแรงไปนะก็คือความแรงพลังกดดันวิญญาณเนี่ยจัดไปได้เลยนะความแรง skill นะหรือว่าจะเป็นพลังกดดันวิญญาณที่บวกค่า SP เนี่ยคุณจัดไปได้เลยนะครับแล้วก็ครั้งนี้ผมใส่เป็นตีมุดดินเข้าไปด้วยนะเผื่อเจอ monster มุดดินค่อนข้างรำคาญเลยนะก็เลยใส่เข้าไปนะครับออฟลอง เอาเป็นพลังกดดันวิญญาณตามที่บอกเน้นค่า SP เป็นหลักเน้นค่าความแรง skill เป็นหลักนะครับและในส่วนของลิงก์นะเน้นในเรื่องของลด cooldown skill เป็นหลักเลยนะครับใส่ลด cooldown skill 3ช่องได้เลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีลด cooldown skill ที่มันได้ความแรงต่างๆแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นเลือดเต็มบวกค่าพลังตีทั้งหมดหรือจะเป็นบวกความแรง skill pure ๆนะไม่มีเงื่อนไขหรือจะเป็นในเรื่องของแบบเลือดเต็มบวกความแรง skill เข้าไปเพื่อนๆก็สามารถใส่ของแบบนี้ได้นะครับถ้าเกิดมีก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ และต่อมาเรามาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับ เจ้าของ ID เนี่ยใช้ไอเดียแบบผมเลยนะ ผมก็จะใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือเลือดเต็มบวกค่าโจมตีทั้งหมด 25%กับอย่างที่ 2 ก็คือ เมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดอ่อนแรงอยู่นะครับ damage แรงขึ้น 50%นั่นเองนะ ผมก็จะใช้ 2 อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใช้อย่างอื่นถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ เพื่อนๆจะเปลี่ยนในเรื่องของตีติดอ่อนแรงไปเป็นในเรื่องของบวก SP บวก SCS ได้หมดนะ FCX เพื่อนๆต้องการทำแบบค่า cri ให้ครบ 100%ให้ตัวค่ามันอยู่ที่ 1,000 ผลรวมทั้งหมดจะได้ cri 100%อะไรพวกนี้ก็ทำได้เช่นกันขึ้นอยู่กับตามสไตล์ของเพื่อนๆ แต่ที่ผมใช้งาน ผมได้ใช้งาน 2 อย่างนี้เป็นหลักนะ แล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆได้เลยนะ ถ้าเกิดใช้แล้วไม่พอใจ ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาใช้ของเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับ เรามาดูในส่วนของ gameplay ของอิจิโกะกันนะครับ ผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะ การโจมตีปกติของอิจิโกะจะเป็นรูปแบบการโจมตีระยะไกลนะครับ เป็นการโจมตีไปข้างหน้า 4 ครั้งด้วยกันนะครับ ในส่วนของ skill ที่ 1 จะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบไกลๆนะครับ ในส่วนของ skill ที่ 2 จะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่ 3 จะเป็นการโจมตีทั้งจอนะครับ ในส่วนของปุ่ม EX จะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบระยะไกลแบบนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันท่าไม้ตายกันนะครับ ซึ่งท่าไม้ตายของอิจิโกะเนี่ยจะสามารถทำศัตรูติด debuff ได้ด้วยนะ เอาละเราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับ ดันที่ผมลงเป็นดันน้ำหอมใหญ่นะ เดี๋ยวจะไปเล่นดันเก็บแต้มที่เป็นโบนัสอีกอันหนึ่งนะโอ้โห skill ทีเดียวหายเลยนะ EX Move เนี่ยเหมือน skill หนึ่งเลยเพื่อนๆ ปล่อยไปไกลๆแบบนี้มันปล่อยเกสกะเทนโชแล้วก็ปล่อยเซโร่ซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะ ในเรื่องของ Animation skill ถ้าเกิดว่าในเรื่องของความสวยงามผมชอบนะ มันดูดุดันมาก <laughs> ปล่อยเซโร่ปล่อยระเบิดเนี่ยแบบตู้มแบบเนี้ยโอ้โหแบบโอ้โหเท่มากๆเลยอิจิโกะเวอร์ชันนี้ทำออกแบบแบบ skill ดูทรงพลังเลยนะท่าสามก็ยิงเซโร่อัดพื้นด้วย การโจมตีปกติเนี่ยยังดูดีเลยเพื่อนๆ ดูดิเกสกะเทนโช3รอบแล้วสุดท้ายยิงเซโร่นะ ผมชอบไอจังหวะยิงเซโร่ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะผมรู้สึก มันดูทรงพลังดี <laughs> เนี่ยนะผมชอบมากเลยปล่อยเซโร่ครั้งสุดท้ายเนี่ยเท่มาก สำหรับอิจิโกะนะครับตัวนี้ผมว่าความเก่งอยู่ระดับ top อยู่แล้วนะส่วนความเท่เนี่ยก็ ให้เต็ม10นะนี่ skill 1ปะ skill 2ระเบิดแบบนี้ skill 3ก็ทั้งจอภาพรวม gameplay เล่นง่ายมากๆนะเดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปดูช่วงลงตีกิวนะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าตัวนี้เนี่ย skill มันกว้างเคลียร์ monster ได้สบายเลยนะสำหรับอิจิโกะนะครับความกว้างมันถือว่าทำออกแบบมาได้ดูดีมากนะ skill 1เล่นง่ายๆปล่อยไปไกลๆ skill 2กว้างๆ skill 3ทั้งจอแถม EX ก็เหมือน skill 1ปล่อยไปไกลๆอีกนะภาพรวมคือ เล่นง่ายมากอ่ะใครบอกอิจิโกะตัวนี้เล่นยากนี่ผมว่า โอ้โหต้องฝึกอีกเยอะเลยนะถ้าเกิดอิจิโกะตัวนี้เล่นยากจริงๆ ทำไมตายครับ นี่ฟันอันนี้เขามีเซ็นเซอร์เล็กน้อยนะปกติต้องกระทืบหัวก่อนทีนึง <laughs> อันนี้ยิงเซโร่อัดพื้นเลยนะเธอตามการ์ตูนนี่กระทืบหัวอุนคิโอล่าหายเท่เลยอุน <laughs> แล้วก็ด่านต่อมานะครับด่านนี้เป็นด่านโบนัสเก็บแต้มนะ monster มี super armor level 200 ความถึกเนี่ยเต็มที่เลยนะครับเห็นไหมว่ามีความถึกเลยนะครับซึ่งโบนัสครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นอุนคิโอล่านะที่แบบได้โบนัสตีแรงๆเนี่ยแต่ว่า อุนคิโอล่าไม่มียกเลิก super armor งงเหมือนกัน <laughs> อิจิโกะตัวนี้มียกเลิก super armor นะผมอยากให้อุนมียกเลิกเหมือนกันอันนี้เป็นสิ่งที่ผมน่าเสียดายในส่วนของอุนคิโอล่าซึ่งเดี๋ยวผมรีวิวแล้วผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งสำหรับอุนคิโอล่านะ ผมพูดหลายรอบแล้วล่ะในเรื่องของ ความน่าเสียดายที่อุนคิโอล่าไม่มียกเลิก super armor ไม่เหมือนอิจิโกะนะอิจิโกะ ability มันดู จัดเต็มมากกว่าคุณเห็นไหม monster เนี่ยที่มี super armor แบบโดนอิจิโกะตีเล่นง่ายมากเลยเนี่ย monster มันถึกนะเพื่อนๆนะอย่าตกใจไปนะ monster มันถึกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมใส่ตีมุดดินมาด้วยทั้งที่ monster ไม่มีมุดดิน ถ้า <laughs> เปลี่ยนเป็นของอีกอย่างหนึ่งจะแรงกว่านะนี่ระเบิดปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มไป เห็นนะเล่นง่ายมากอ่ะไม่แบบกด skill ระเบิดตุ้ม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 อย่างเดียว นี่ยิงเซโร่ ยิงถี่มากเซโร่ผมโคตรชอบเลย skill หนึ่งเนี่ย <laughs> เรื่องผลลัพธ์ของ skill มันดีทั้ง3แหละนะแล้วอันนี้ ได้เพิ่มเติมคือความเท่อะนะมันเพิ่มความฟินเข้าไปอีกนะสำหรับคนที่แบบ ชอบอิจิโกะเวอร์ชันนี้เนี่ยก็น่าจะแบบ รู้สึกว่ามันดูดีกว่าเดิมเยอะนะ ตรงนี้มีอีก wave ป่ะเอามีอีก wave ด้วยผม ว่าจะกดทำไมตายไม่กดละ อีกฝ่ายไม่ติด SP เลยไม่เดี๋ยวเราไม่ทำอีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติเลย <laughs> SP หาย damage ตกนะ ปาเจอบอสนะเห็นป่าว่ามันถึกนะครับแต่เดี๋ยวคุณดูทำไมตายนะทีเดียวน่าจะหายเลย นี่โป๊ะ คือมันได้ทั้ง debuff แล้วมันได้ทั้งลดเกราะ มีเบิ้ลฮิตถ้าไม่ตายอีกผมว่าน่าจะทีเดียว สลายเลยดูจากทรง นี่ <laughs> มันเฮือกเดียวก็หลอดแดงแล้วมันก็มีเฮือกอะ ไม่ตายแรงมาก เอาละครับต่อมาเรามาดูในส่วนของคอนเทนต์ตีกิวกันบ้างนะครับแน่นอนว่านี่คือคอนเทนต์หลักของอิจิโกะเลยนะเพราะว่าอิจิโกะเนี่ยจะ damage full ที่สุดก็คือคอนเทนต์ตีกิวนะครับแล้วก็เป็นดันตีกิว Nightmare นะครับแบบใหม่ด้วยนะ ผู้เล่นบางคนเนี่ยเจอบอส EX2 เนี่ยก็ไม่ผ่านแล้วนะอันนี้มายัน4 5ยังไม่มานะอันนี้มายัน4นะครับเดี๋ยวผมจะตี2รอบนะรอบแรกผมจะลองเอาอิจิโกะไปโซโล่ก่อนแน่นอนว่ามันคงไม่ไหวหรอกนะเอาไปโซโล่อะนะครับแต่เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ขนาดไหนนะจะพาเราไปถึง EX ระดับไหนนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องไปวัดดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอุปกรณ์แล้วก็ลิงก์ตามนี้เลยนะครับ ability น้ำหอมยังคงเหมือนเดิมนะครับครั้งแรกไปเล่นแบบโซโล่ครั้งที่2เดี๋ยวไปเล่นแบบเป็นทีมอ่ะไปดูกันนะครับ มาทุกคนนะนี่ก็ตาแรกของผมด้วยนะครับในการที่เอาอิจิโกะไปโซโล่นะยังไม่เคยลองเลยนะโอ้โห โอ้แรงอยู่แต่ว่ากิกกี้ไม่ตายนะเพราะว่ากิกกี้เนี่ยเป็นเผ่า ยมทูตนะครับพอกิกกี้เป็นเผ่ายมอุ้ยอะไรวะเนี่ย พอกิกกี้เป็นเผ่ายมทูตเนี่ย damage มันไม่พอนะครับ damage ในการเคลียร์กิกกี้เนาะเพราะว่ากิกกี้มันไม่ได้โดน damage แรงนะครับมันไม่เหมือนเผ่าหลักแบบหน่วยศูนย์แบบนี้นะก็ต้องใช้สัก2 skill นะครับในการกำจัดถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน ตรงนี้ทำให้ตายไปเลย เพราะว่า wave สุดท้ายเนี่ยมันจะแพ้สีเรานะจะเป็นสีแดงผมว่าทำไมตายใช้กับ wave นี่แหละหายเลยปะ monster น่าจะตายนะเพราะมีทั้ง debuff ทั้งลดเกราะ โอ้ไม่ตายว่ะปั๊ม โอ้ ปั๊ม สอง skill พอนะสอง skill หลังจากใช้ทำให้ตายไปนะอันนี้บางนะเพราะว่าเป็นสีแดงแพ้สีเรา skill 3ยิงลงพื้นเจอเอ็กต้านะอันนี้โซโล่แบบ easy เลย บอสแพ้สีเราด้วยนะครับ skill 2ไปก่อนโอ้ยติดช้าไป โอ้โหมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ตรงนี้ ปุ๊บ หายไปเลยโอเค โอ้น่าจะได้ถึงเอ็กต้า2นะเพื่อนๆนะโอ้โหได้ถึงเอ็กต้า2ถ้าเกิดเล่นดีๆเนี่ยมีโอกาสที่จะจบเอ็กต้า2ด้วยตัวคนเดียวด้วยนะอันนี้คือผมโซโล่นะครับเดี๋ยว เราไปดูแบบทีมกันบ้างว่าแบบทีมจะเป็นยังไงสำหรับอิจิโกะนะครับ และนี่ก็คือทีมที่ผมจะเอาไปลงในตีกิวครั้งนี้นะครับอิจิโกะยังคงจัดเหมือนเดิมนะส่วนอิคาคุเนี่ยก็จะเป็นอิคาคุ 5/5 นะครับซึ่ง ability น้ำหอมใช้เป็นในเรื่องของเลือดเต็มกับบวก ATK นะครับจริงๆเนี่ยผมอยากเปลี่ยนเป็น ใส่ barrier ให้นะแต่นี้ผมยังไม่ได้ขออนุญาตเขานะครับก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมใส่ลิงก์ในเรื่องของเลือดเต็มเข้าไปด้วยนะผมเสียวที่แบบเลือดลดนะแต่นี้ต้องไปลอง test ดูว่าจะเล่นแล้วเป็นยังไงนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเลือดจะลดหรือเปล่า ถ้าเลือดลดต้องใส่ barrier เข้าไปกันนะหรือไม่ก็ต้องใช้ตัว support แบบ ช่วยในเรื่องของการให้ barrier นะครับแต่ว่าอันนี้ผมโลภนะอยากได้ damage แรงๆก็ใส่เป็นเทนจิโร่เพราะว่าเทนจิโร่เนี่ยมี super buff กับ ability เสริมให้กับตัวละครเผ่ายมทูตด้วยถ้าตัวละครเผ่ายมทูตเนี่ยโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติอยู่นะครับ damage จะแรงขึ้น 30% ซึ่งตัวอิคาคุแล้วก็ตัวของอิจิโกะเนี่ยเป็นเผ่ายมทูตทั้งคู่เลยลิงก์ก็เอาเป็นลด cooldown เพื่อจะเอามาวน skill buff นะครับแล้วก็ลิงก์มหาชนอย่างของอิจิโกะแดงมุเกนสึที่บวกความแรง skill เข้าไปนะส่งผลให้อิจิโกะ ร่างนี้แรงขึ้นไปอีกนะครับจริงๆคือผมก็ อยากเล่นตัวแจกโล่แจก buff มากกว่า <laughs> แต่นี้ลองดูอ่ะเดี๋ยวไปลองกันนะครับ มาคนดู มาดูกันแบบทีมนะจะ work ขนาดไหนนะครับจากเมื่อกี้ อ๋อนี่หายไปเลยหายไปเลยเห็นไหมเมื่อกี้อิคาคุมันกด debuff ให้เราด้วยแหละไม่ใช่อะไร <laughs> โอ้ โหเมื่อกี้ไอ้นิมายะนี่ ทีเดียวร่างสลายแหลกเป็นผุยผงเลย โอ้คนดู เมื่อกี้อะไรเนี่ย โอ้โห มันแรงขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่ามีไอ้เทนจิโร่ช่วย buff ความแรงมาให้ผมว่าเล่นแบบนี้ก็ work เล่นแบบนี้ก็ work อยู่นะ ไม่ work อยู่อะ work เลยเดี๋ยวดูดิหายไปเลย ปั๊มนะหายไปเลยอีคาคุผมเลื่อนยศยังเนี่ยผมไม่อยากให้อีคาคุเลื่อนรถเลย นะ โอ้โหหายไปเลยอ่ะ คือถ้าเกิดอีคาคุเราเลื่อนรถเนี่ยเราไม่ต้องเอาอีคาคุมาเล่นแบบ ใส่เลือดเต็มก็ได้นะผมลืมกด EX move เลยนะ นี่ยิงโอ้โหอิจิโกะตัวนี้ อิจิโกะตัวนี้มันโหดร้ายมากนะเล่นเป็นทีมในการตีกิวเนี่ยมันโหดจุดโหดจัดๆเลยคนดู <laughs> แบบ combo กับไอ้เทนจิโร่นี่โอ้โหแรงมากอะแรงมากๆอะใช้เทนจิโร่ใส่ลิงโกแดงอะระเบิดแบบ ตุ้ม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 โอ้โหโคตรแรงอะนะครับของดีมากผมบอกเลย สำหรับอิจิโกะเวอร์ชัน Full Hollow นะครับต้องบอกเลยว่าใครที่ติดปัญหาเรื่องตีกิวหน่วยศูนย์ระยะไกลนะไปหาอิจิโกะตัวนี้มาใช้ซะมันช่วยคุณได้จริงๆนะอันนี้แค่1/5เท่านั้นนะเพื่อนๆจะเห็นช่วงที่ผมตีกิวเมื่อตะกี้เนี่ยผมเอาอิจิโกะตัวนี้1/5ไปโซโล่แต่ว่ามันพาผมไปถึง EX 2ได้เลยถ้าเล่นดีๆเนี่ยเผลอๆจบ EX 2ได้นะเล่นเป็นทีมมันจบ EX 4แบบสบายๆเลยนะครับถ้าเกิดเอาอิจิโกะตัวนี้ไปเล่นคู่กับตัว buff มหาชนอย่างเทนจิโร่นะแล้วก็ใส่ลิงก์ยอดนิยมอย่างอิจิโกะแดงมุเกนสึเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีจังหวะหนึ่งอิจิโกะผมกด skill 3ทีเดียวบอสเลือดเต็มหลอดทีเดียวหายเลยแบบโดนลบดีดนิ้วปักสลายไปเลยนะคือแบบโอ้โหโหดมากๆนะอันนี้แค่1/5เท่านั้นแล้วก็ผมเนี่ยยังไม่ได้ไป test มาก่อนหน้านี้ด้วยในเรื่องของการตีกิวนะบางจังหวะผมก็เล่นตามที่ผมคิดไปอย่างเดียวเลยนะไม่ได้ไปแกะในการเล่นเลยก็คือแบบเล่นสดให้ดูที่อัดไปเมื่อตะกี้เลยถ้าเกิดเล่นดีๆกว่านี้เนี่ยเวลามันไวกว่านี้อีกนะอันนั้นคือแบบ take แรกไปกดตุ้มตามตุ้มตามระเบิดบึ้มบัมบึ้มบัมอย่างนั้นเลยอ่ะมันเล่นง่ายอ่ะมันเล่นง่ายจนแบบคุณไม่ต้อง ไปจำ moveset อะไรมันมากอ่ะเพราะ skill มันแบบ มันใช้งานง่ายมากๆ skill 1ก็ไกล skill 2ก็กว้าง skill 3ก็ทั้งจอ EX Move ยังมีความไกลอีกนะ คือถ้าเกิดเราเก็บบอสไม่ตายเนี่ยเรากด EX Move ซ้ำไปก็ได้ถ้าเกิดบอสแบบเลือดเหลือปิ่มๆอะไรประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าดูดีแน่นอนนะเพราะว่าตีกิวหน่วยศูนย์ระยะไกลครั้งนี้ของผมเนี่ยใน ID ของผมนะผมไม่มีเจ้านี่ไม่มีอิจิโกะร่าง full holo ตัวนี้นะครับผมไปใช้ฮิราโกะก่อนไม่ไหวเพราะว่าเป็นสีเขียวเจอบอสสีแดงคือง่อยนะแล้วบอสเนี่ยมันมีระดับ EX ถึง4อันเลยอะนะมันสีแดงล้วนเลยอ่ะแดง5ตัวเลยอ่ะก็คือบอส wave 5แล้วก็1 2 3 4อีกนะต้องเปลี่ยนไปใช้เมซี่5/5ดีนะที่ผมมีจิรุจินะขนาดมีจิรุจิมีเมซี่5/5ยังหืดขึ้นคอเลยอิจิโกะตัวนี้เนี่ยแบบ เหมือนเปลี่ยนโลกเลยอ่ะผมบอกเลยถ้าคุณมีตัวนี้เนี่ยไปตีกิว หน่วยศูนย์ระยะไกลเปลี่ยนโลกมากๆส่วนคำถามที่ว่าเอ้ยมันเก่งแค่ตีกิวหรือเปล่าไปเล่นอย่างอื่นได้ไหมเล่นอย่างอื่นก็ได้ครับแน่นอนว่าไปเล่นคอนเทนต์อื่นเนี่ย damage drop กว่าตีกิวแต่ถามว่าน่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดอ่ะก็เหมือนตัวละครทั่วไปถ้าคุณมองว่าอิจิโกะตัวนี้ไปเล่นคอนเทนต์อื่นแล้วกากก็แทบจะทุกตัวแล้วครับแม่งกากหมด เพราะว่าตัวที่แบบ ตัวอื่นๆน่ะที่แบบไม่ได้มาเป็นแบบเนี้ยที่แบบมันมีมากกว่าเบิร์นฮิต2 boost HP 80% น่ะเป็นเบิร์นฮิต3 boost HP 80% มีไม่กี่ตัวเองนะบางตัวละครอาจจะมี ability เสริมเข้ามานะแบบเบิร์นฮิต2เหมือนกัน boost HP 80% แต่มันมี ability เสริมเข้ามาซึ่งมันก็ ต่างกันไม่มากไม่ใช่แบบมันมีเหนือกว่าทุกอย่างไม่ใช่นะไอเนี้ยผมมองว่าอิจิโกะนะไม่เด็ดตัวละครที่มี ability แบบเนี้ยเบิร์นฮิต2 boost HP 80% แล้วก็มีความสามารถต่างๆเสริมเข้ามาอีกเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ด้อยเลยคุณสามารถเอาไปใช้งานได้นะเอาไปเล่นคอนเทนต์อื่นๆก็ได้นะครับเพราะว่าคอนเทนต์ตีกิวเนี่ยมันยากสุดๆละนะไอพวก Limit Breaker Quest เนี่ยผมมองว่าแน่นอนมันไม่ใช่ตัวเลือกแรกอยู่แล้วเพราะว่าเผ่าที่อิจิโกะ killer คือเผ่าหน่วยศูนย์แต่ถามว่าถ้าเกิดได้โบนัสเยอะๆเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดแบบมันมีโบนัสสีฟ้าและโบนัสตีระยะไกลมานะ เอาอิจิโกะตัวนี้ไปใช้แทนได้ไหมผมว่า พอใช้แทนได้ถ้าเกิด monster มันเผ่ายมทูตนะผมมองว่าแบบ ยังพอไปทดแทนได้อยู่อาจจะไม่ได้เป็นทางเลือกแรกแต่ก็พอเล่นได้อยู่นะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับตามที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยหลักๆคือช่วยตีกิวหน่วยศูนย์ระยะไกลส่วนคอนเทนต์อื่นผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันเล่นได้ นะครับมันเล่นได้แล้วก็ไม่ได้แย่ด้วยมันเล่นได้ดีระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ตรงโจทย์ 100% แต่ มันโอเคอะส่วนผู้เล่นใหม่ที่สงสัยมันจะตีพวกหอคอยตีอะไรพวกนี้ผ่านหรือเปล่าผ่านครับไอ้พวกนั้น easy สำหรับอิจิโกะตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับแนะนำจริงๆสำหรับอิจิโกะตัวนี้สำหรับคนที่ติดปัญหาตีกิวหน่วยศูนย์ระยะไกลนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเพื่อนๆที่ลองใช้กันแล้วรู้สึกยังไงก็บอกกันได้นะสำหรับคุโรซากิอิจิโกะเวอร์ชัน Full Holo นะครับก่อนจากกันฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ